สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนกำลังเผชิญหน้าอยู่ แต่ไม่รู้ตัวนั่นคือ ภาวะหมดไฟ หรือ Burnout ค่ะ ภาวะนี้ไม่ใช่แค่ความเหนื่อยล้าธรรมดา แต่มันคือภาวะที่ร่างกายและจิตใจของเราถูกใช้งานหนักเกินไปจนถึงจุดที่พัง หากคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนเดิม ลองสังเกต 10 สัญญาณนี้ดูนะคะ 10 สัญญาณเตือน Burnout 1. รู้สึกเหนื่อยล้าตลอดเวลา แม้จะนอนหลับเต็มที่แล้วก็ยังรู้สึกไม่สดชื่น 2. ประสิทธิภาพการทำงานลดลง ทำงานช้าลง ผิดพลาดบ่อยขึ้น และไม่มีสมาธิ 3. มองโลกในแง่ลบ รู้สึกหงุดหงิดง่าย เบื่อหน่ายกับทุกสิ่ง และไม่มีความสุข 4. สูญเสียแรงจูงใจ ตื่นเช้ามาแล้วไม่อยากไปทำงาน ไม่อยากทำอะไรเลย 5. มีปัญหาสุขภาพกาย ปวดหัว ปวดหลัง ปวดเมื่อยตามตัว หรือเจ็บป่วยบ่อยขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ 6. นอนไม่หลับ นอนไม่หลับ หรือหลับหลับตื่นตื่น ทั้งที่ร่างกายก็เหนื่อยมาก 7. แยกตัวออกจากสังคม ไม่อยากเจอใคร ไม่อยากคุยกับเพื่อน หรือคนในครอบครัว 8. กินหรือนอนมากเกินไป ใช้การกินหรือการนอนเป็นทางออกของความเครียด 9. มีอาการทางอารมณ์รุนแรง ร้องไห้โดยไม่มีเหตุผล หรือโกรธง่าย 10. รู้สึกไร้ค่า รู้สึกว่าตัวเองไม่มีประโยชน์ ไม่เก่งพอ และไม่เป็นที่ต้องการ หากคุณมีอาการเหล่านี้ 3-4 ข้อขึ้นไป คุณอาจจะกำลังเข้าสู่ภาวะ Burnout แล้วค่ะ วิธีแก้ไขแบบเร่งด่วน SOS Solution เมื่อรู้ตัวแล้วเราต้องลงมือแก้ไขทันทีค่ะ นี่คือวิธีแก้ไขแบบเร่งด่วนที่เรียกว่า SOS ค่ะ S Say no to new commitments ปฏิเสธบ้าง หยุดรับงานเพิ่ม หยุดรับภาระความรับผิดชอบที่ไม่จำเป็น ให้คุณโฟกัสแค่สิ่งที่จำเป็นและสำคัญจริง ๆ ก่อน O Own your time จัดสรรเวลาให้ตัวเอง คุณต้องมีเวลาสำหรับตัวเอง 1-2 ชั่วโมงในแต่ละวัน เพื่อทำสิ่งที่ตัวเองรัก อาจจะเป็นการอ่านหนังสือ ดูหนัง ฟังเพลง หรือนั่งเงียบ ๆ ในสวน S Seek help ขอความช่วยเหลือ อย่าเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวค่ะ ลองคุยกับเพื่อนที่คุณไว้ใจ เช่น เพื่อน ครอบครัว หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ การได้ระบายและรับฟังคำแนะนำจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้มาก และที่สำคัญที่สุด คุณต้องยอมรับว่าการพักผ่อนคือสิ่งสำคัญ ไม่ใช่เรื่องน่าละอายค่ะ จำไว้นะคะ คุณไม่สามารถเทน้ำจากแก้วที่ว่างเปล่าได้ คุณต้องเติมพลังให้ตัวเองก่อน ถึงจะสามารถมอบพลังงานดีๆ ให้คนอื่นได้ วันนี้ขอให้คุณหยุดพัก หายใจลึกๆ และกลับมาดูแลตัวเองนะคะ คุณคู่ควรกับความสุขค่ะ